ไปจิ้มน้ำพริก หรือว่าเอาไปทำสลัดดี ห่อด้วย บัตเตอร์เฮดนะคะ บางคนเขาก็จะบอกว่าเหมือนดอกกุหลาบ เป็นดอกกุหลาบดินเนาะ สวยดี ดอกกุหลาบสีเขียว ว้าว เด็ดอีกต้นดีกว่า นี่นะคะ ต้องตัดตอนเช้านะ จะได้ไม่สลดไม่เหี่ยว พอแล้ววันนี้ กินแค่นี้แหละ กินแค่นี้ก็พอวันนี้สองต้น อันนี้เราก็ อันนี้ ถอนรากเขาออก เดี๋ยว จะได้เอาไปใส่กองปุ๋ยหมัก ผักปลูกดินนะคะ เขาก็แบบธรรมชาติเนาะ เวลาเรากินเราก็ไปล้างสะอาดสะอาด ใช้ปุ๋ยหมักใช้ขี้วัวปลูกก็จริง แต่เวลาเรากินเราก็ล้างเนาะ ล้างดีๆ ล้างสะอาดสะอาดนะคะ อ้าว ผักปัง แอบมางอกตรงนี้ <laughs> ตัดกิ่งเขามาโยนไว้ โตเชย ทยอย ทยอยตัดกินวันละต้นสองต้นเดี๋ยวก็หมดค่ะ ไล่ๆไป ปลูกครั้งละไม่เยอะ จะได้กินทัน แล้วก็วนไปกินอย่างอื่นบ้าง จะได้ไม่เบื่อ <laughs> วันนี้ได้ของกินแล้ว สดจากแปลง ปลูกเองด้วย ภูมิใจ